สวัสดีผู้เข้ารับฟังนะครับTHAC TALK SERIES เวอร์ชันพิเศษนะครับ ก็ครบรอบ 20 ปีพรบอนุญาโตตุลาการปีนี้พอดีนะครับ ก็วันนี้เราได้รับเกียรติ จากคุณปรินนะครับ คุณปรินก็เป็น ทนายความอยู่ที่บริษัทสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายนะครับ DLA Piper นะครับ ก็ทำงานทางด้านอนุญาโตตุลาการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ คุณปรินมีอะไรทักทายทางผู้เข้ารับชมสักนิดไหมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ทาง THAC หรือ YTHAC เนี่ยได้เชิญมาสัมภาษณ์นะครับ ส่วนตัวก็มีประสบการณ์ทำงานทางด้านว่าศาลนะครับ หรือ litigation แล้วก็มีในเรื่องของอนุญาโตตุลาการตามที่อาจารย์อำนาจได้แนะนำไปเบื้องต้นเลยครับ
ครับผมขอบคุณปรินมากนะครับที่ สละเวลามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ปรินบอกไปว่าโครงการนี้เป็นโครงการของ YTHAC นะครับ ก็เป็นกลุ่มเรียกว่าอะไรล่ะนักกฎหมายที่ทำงานเกี่ยวกับอนุญาโตตุลาการรุ่นใหม่นะครับ ที่พยายามจะมาพัฒนาวงการนี้กันนะครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ ปรินเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสู่วงการอนุญาโตตุลาการและการหลักๆ ถูกไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการพัฒนาโปรไฟล์ตัวเอง หรือว่ามีประเด็นทางกฎหมายอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจที่เคยทำงานมาแชร์ให้ ผู้เข้าฟังได้รับทราบนะครับ ทีนี้ คำถามแรกที่อาจจะถามปรินก่อนก็คือว่าเฮ้ยทำไมปรินถึงสนใจมาทำงานอนุญาโตตุลาการ เพราะว่าถ้าพูดจริงๆเนี่ยสาขากฎหมายเนี่ยก็อาจจะเป็นสาขาที่อาจจะไม่ได้ ท็อปฮิตเหมือนกับสาขากฎหมายอื่นใช่ไหมครับสำหรับนักศึกษากฎหมายแล้วก็ปรินทำไมถึงเลือกเข้ามาทำงานในด้านนี้ครับ
ครับ คือส่วนตัวนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวเพิ่มเติมนิดนึงYTHAC เนี่ยผมเป็น committee member ที่อายุน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเพิ่งจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่น 58 นะครับ เพิ่งจบเพิ่งเริ่มทำงานมาได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับ เมื่อทำงานไปได้สักปีถึง 2 ปีเนี่ยทาง YTHAC ก็ reach out มานะครับ เพื่อที่จะเชิญเข้ามาเป็น committee member นะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมตัว YTHAC ทั้งที่เริ่มทำงานมาได้เพียงแค่ 1-2 ปีนะครับ วันนี้ก็เลยตามที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้เบื้องต้นเนี่ยก็เลยอยากแชร์นิดนึงว่าทำยังไงในประสบการณ์ส่วนตัวถึงจะมี visibility ที่ YTHAC หรือว่าท่านประธานหรือว่า member อื่นๆเนี่ยจะ nominate ให้ผมเข้าร่วม YTHAC Committee Member นะครับ คืออังั้นกลับไปที่คำถามอาจารย์ก่อนแล้วกันครับว่าทำไมถึงสนใจทำงานด้านอนุญาโตตุลาการนะครับ คือจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนเลยว่า practice ในประเทศไทยครับในแวดวงการ law firm เนี่ยไม่ได้มี practice คือจริงๆก็มีแต่มันจะส่วนใหญ่มันจะผสมกับ litigation ถ้าสนใจ arbitration จริงๆเนี่ยมันก็สามารถ specialize ได้ แต่สุดท้ายอะครับมันอาจจะเลือกไม่ได้คือต้องทำงานร่วมไปกับ litigation นะครับแต่ถ้าเป็น counsel ที่ specialize นะอันนี้พูดถึงใน legal climate ในประเทศไทยละกันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าสนใจ arbitration เราก็คงจะได้ทำแต่มันก็อาจจะหนีไม่พ้นlitigation เหมือนกัน โดยเฉพาะกระบวนการอนุญาโตตุลาการในประเทศไทยของเราเนี่ยครับมันก็มีหลายๆส่วนที่อาจบางครั้งอาจจะต้องพึ่งบารมีศาลเนี่ย resolve conflict ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละชั้นของกระบวนการอนุญาโตตุลาการไป ถ้าจะสนใจ อนุญาโตตุลาการจริงๆเนี่ยมันจะต้องมี litigation หรือมีการว่าความในชั้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยความสนใจทางด้านอนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ได้เป็นที่ตั้งต้น ส่วนตัวเนี่ยสนใจว่าความในชั้นศาล นะครับแต่เนื่องจากความสามารถที่ได้ทั้งภาษาไทยอังกฤษเนี่ยก็เลยโดนจับให้ทำ arbitration แล้วก็เลยเกิดความสนใจขึ้นมานะครับคือส่วนตัวเนี่ยได้ทำ moot court ตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนละนะครับก็มีอาจารย์อำนาจเป็นโค้ชสมัย moot เหมือนกันนะครับก็มี moot ใน moot ที่ทำเนี่ยมันก็คือ advocacy นะครับในระดับที่เป็นการหัดว่าความในชั้นศาลกับอนุญาโตตุลาการก็เลยมีความสนใจนี้อยู่แล้วนะครับพอได้ทำอนุญาโตตุลาการประกอบกับ litigation เนี่ยก็เลยเกิดประกายขึ้นมาว่าเออเราสนใจทางด้าน arbitration ครับอาจารย์
ครับผมก็หลักๆก็คือมันตั้งต้นมาจากงาน litigation ก่อนถูกไหมครับแล้วมันก็
ครับ
พอมันมีความสามารถด้านภาษาซึ่งอนุญาโตตุลาการหลายๆคดีเนี่ยมันจะมีความเป็นระหว่างประเทศถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทักษะทางภาษาก็มีความสำคัญ ทีนี้อาจจะให้ปรินลองอธิบายให้ผู้เข้าฟังนิดนึงว่าเอ้ยแล้วที่ปรินเข้ามาจับพลัดจับผลูมาทำงานในเรื่องอนุญาโตตุลาการเนี่ยลักษณะงานที่ทำเป็นยังไงบ้างอะครับได้ทำอะไรมาแล้วบ้าง
ครับจริงๆ เรียกได้ว่าทำทั้งคดีของอนุญาโตตุลาการเลยนะครับซึ่งหลักๆในประเทศไทยเนี่ยครับก็ไม่ไป THAC นะครับก็ไปที่ TAI นะครับ Thailand Arbitration Center TAI เมื่อครู่ที่กล่าวถึงก็คือ Thai Arbitration Institute นะครับก็เป็นการว่าความ ในชั้นอนุญาโตตุลาการตั้งแต่การทำ Notice of Arbitration การตั้งคำร้องตั้งต้นคดีนะครับดันยันไปถึงชั้น procedural แต่งตั้งอนุญาโตตุลาการนะครับตกลง procedural report กันหรือว่า procedural order นะครับแล้วก็ถ้าระหว่างนั้นมีการ dispute แต่งตั้งอนุญาโตตุลาการกันไม่ได้หรือตกลงจำนวนกันไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีไปชั้นศาลบ้างแล้วก็กลับมาแวบภาพกลับมาที่กระบวนการอนุญาโตตุลาการต่อไปทำ pleadings ในชั้นการสืบพยานของอนุญาโตตุลาการไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ยันไปถึงตัว award ออก award ออกปุ๊บเราก็ถ้าคู่ความเขาไม่ยอมปฏิบัติตาม award นะครับก็ต้องไปขอพึ่งบารมีศาลเพื่อไป recognize หรือ recognition of award แล้วไป enforcement ต่อไปในชั้นศาลนะครับหรือว่าเป็นการบังคับตัวคำชี้ขาดอนุญาโตตุลาการในชั้นศาลนั่นเองและถ้ามีการโต้แย้งกันต่อไปก็มีการโต้แย้งกันบังคับหรือว่าอาจจะมีการเพิกถอนตัวคำชี้ขาด award คือพวกนี้เนี่ยครับในระยะเวลา 4 ปีเนี่ยได้ทำครบแล้วจนไปถึงขั้นอุทธรณ์ตัวคำสั่งของศาลเกี่ยวกับการบังคับอนุญาโตตุลาการด้วยซ้ำไปอุทธรณ์ไปศาลฎีกาตามพรบอนุญาโตครับท่านครับจัน
ดีเลยครับได้เรียกว่าได้ทำตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการจนจบกระบวนการอนุญาโตแล้วอาจจะต้องไปศาลต่อด้วยเกี่ยวกับเรื่องคำชี้ขาดนะครับ
ครับ
ทีนี้ ในฐานะที่โอเคปรินบอกว่าปรินเป็นนักกฎหมายที่อายุอาจจะน้อยหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่นๆที่อยู่ในวงการนี้ถูกไหมครับ มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมในช่วงแรกๆที่เข้ามาทำงานหรือแม้แต่ตอนนี้เองก็ตามครับในการทำงานด้านอนุญาโตตุลาการที่ปรินเห็นว่าอยากจะแชร์ให้ น้องๆหรือว่าคนที่จะเข้ามาในวงการนี้ ได้ลองเริ่มพิจารณาดูครับ
ครับจริงๆมันไม่มีจุด เริ่มต้นที่ define เอาไว้ว่าถึงอายุเท่านี้เราถึงจะเริ่มดูอนุญาโตตุลาการได้หรือมีประสบการณ์เท่านี้เราถึงจะเริ่มดูอนุญาโตตุลาการได้จริงๆเริ่มถ้ามีโอกาสเนี่ยเราควรเข้าร่วมอนุญาโตกระบวนการอนุญาโตตุลาการเลยนะครับอันนั้นคือหมายถึงในส่วนของขาการทำงานนะครับซึ่งผมมองว่ามันหลักๆครับ networking หรือว่าการเข้าร่วม ลักษณะที่เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันจะมี2ขาด้วยกัน หลักๆขาแรกก็คือขาด้านการทำงานได้ว่าความในชั้นอนุญาโตตุลาการ ที่2เนี่ยครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือ visibility หรือ networking ในแวดวงการอนุญาโตตุลาการหรือ arbitration นะครับก็คือทั้ง2ขาเนี่ยครับไม่ได้มีข้อจำกัดทางด้านอายุซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับกระบวนการอนุญาโตตุลาการ นะครับคือเอาไปขาแรกก่อนละกันนะครับก็คือประสบการณ์เนี่ยเรา challenge ของผมส่วนตัวเลยก็คือด้วยความที่อายุยังน้อยนะครับประสบการณ์ในการว่าความเนี่ยก็ต้องอาศัยคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยมาสอนงานก่อนนะครับแล้วเราก็เรียนรู้จากนั้นไปคือต้องค่อนข้างใจเย็นแล้วก็ค่อยๆ catch up ในด้าน practice นะครับเพราะความรู้เพราะเราจบมาเราก็มีความรู้ตั้งต้นอยู่แล้วด้านพื้นฐานอนุญาโตตุลาการเป็นยังไงนะครับมี arbitration rules อะไรบ้างที่เราควรจะรู้แต่ใน practice เนี่ยมันก็เกิดปัญหาในทางปฏิบัติซึ่งตรงนี้เนี่ยครับต้องอาศัยประสบการณ์ในการ resolve challenge ของผมเนี่ยคือการด้อยประสบการณ์ในส่วนนั้นนะครับแล้วก็กำลังพัฒนาฉะนั้นเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะต้อง open กับการที่จะปรับ mindset ในการที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้ให้เร็ว ตัว versatility หรือ flexibility ในตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับอันนี้คือ challenge ของขาแรก challenge ของขาที่2นะครับคือการจะเอาตัวเองออกไปในแวดวงการ หรือ hold myself out เนี่ยในแวดวงการ arbitration ให้ทุกคนเนี่ยรู้จักนะครับซึ่งด้วยประสบการณ์เนี่ย ที่น้อยนะครับโอกาสเขาเรียกว่าอะไร visibility ก็จะค่อนข้างน้อยเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวในแวดวงการตั้งแต่ต้นหรือว่าเทียบเท่ากับบุคคลอื่นนะครับแต่มันไม่มีคำว่าช้าไปหรือไม่มีคำว่าเร็วไปด้วยซ้ำนะครับแสดงว่าถ้ารู้สึกตัวปุ๊บ รู้ว่าอยากทำ arbitration ปุ๊บเรา bring ourselves out there นะครับโดยการอาจจะเช่นเข้าร่วม member YTHAC นะครับเป็นต้นหรือว่าเข้าร่วมพวก youth networking อื่นๆ event อื่นๆตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะมันจะทำให้คนเนี่ยรู้จักเราแม้ว่าเราจะยังไม่เคยทำอนุญาโตตุลาการก็ตามแต่ถ้าเราแนะนำตัวเองว่าเราเป็นนักเรียนนักศึกษากฎหมายนิสิตนักศึกษา ที่สนใจด้าน arbitration เนี่ยไม่มีทางที่ผู้มีประสบการณ์เขาจะไม่ให้ guidance เราต่อ หลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็ foster relationship ของเราโดยการ touch base ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ครับคือเป็นเทคนิค networking นะครับที่ทางผมเนี่ยเห็นว่าได้ใช้ได้ employ แล้วก็มีประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่าเราก็นอกจากเราได้เพื่อนแล้วนะครับเราก็ได้ network ของเรา ซึ่งเราก็เหมือนแนะนำตัวกับบุคคลที่เขามีประสบการณ์ทางด้าน arbitration ถ้ามีอะไรปุ๊บแล้วเขาก็จะนึกถึงเราก่อนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งไป coffee meet up จากเขา หรือเราเพิ่งแลกเปลี่ยนอีเมลจากเขานะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรที่เราต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ผมเชื่อว่า connection เหล่านั้นเนี่ยครับจะค่อนข้างเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษา นะครับ ไม่ว่าจะด้วยหางานก็ตาม หรือจะเป็น entry level เข้าสู่ตัว arbitration ก็ตามครับอาจารย์
ครับดีเลยครับผมเห็นด้วยกับปรินนะว่าการเข้ามาทำงานด้านนี้มันไม่มีข้อจำกัดด้านอายุนะคือเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็เข้ามาได้เลยถูกไหมครับและข้อสำคัญเนี่ยมันคือการเตรียมตัวให้พร้อมพอมีโอกาสปุ๊บอย่างปรินอย่างเงี้ยตอนแรกเข้ามาทำ litigation ถูกไหมแต่พอเขารู้ว่าเฮ้ยปรินมีความสามารถทำงานได้อนุญาโตตุลาการได้มันก็มีช่องทางให้เข้ามาได้พอมันมีโอกาสเข้ามานะครับก็ต้องเริ่มตรงนั้นทีนี้ผมอาจจะอยากให้ปรินอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า networking อะครับในความหมายของปรินเนี่ยคือหมายถึงทำอะไรบ้างเผื่อน้องๆจะได้ทราบเช่นไปร่วมงานวิชาการหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นลองปรินลองแชร์ตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับอาจารย์ยินดีครับ ส่วนตัวเนี่ย networking journey ของผมเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงสมัยที่เรียนอยู่ในมหาลัยนะครับที่มหาลัยธรรมศาสตร์ ผมเนี่ยได้มีโอกาสโชคดีมากที่ได้เข้าร่วม Asian Law Student Association หรือ ALSA นะครับ ALSA Thailand ทีนี้เนี่ย ALSA เขาก็จะจัดอีเวนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Moot Court หรือว่า Networking Event หรือเป็น Panel Discussion ที่จะให้ ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชาเช่น arbitration เป็นต้นนะครับเข้ามาพูดผมพอพูดเสร็จปุ๊บผมก็เดินไปหา ทาง panelist เลยแล้วแนะนำตัวแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นนักศึกษานะครับสนใจ ด้าน arbitration มากนะครับแล้วก็ขอ contact ไว้1ปีผ่านมาผมหรือว่าเดือน2เดือนผ่านไปเนี่ยผมก็ coffee meet up กับเขาโดยการขอความเห็นหรือว่าอาจจะสร้าง network ต่อไป ตรงนี้เนี่ยครับเป็นอะไรที่สำคัญและต้องกล้าที่จะทำเพราะในมุมมองของผมสมัยก่อนเมื่อตอนที่ผมเป็นนักศึกษาเนี่ยเราไม่มีอะไร there's nothing to lose, there's only something to gain จากการที่เรารู้จักกับ ผู้มีประสบการณ์ทางด้าน arbitration นะครับแสดงว่า networking เนี่ยครับคือการสร้างเครือข่ายอย่างนี้แล้วกัน โดยแบบก้าวเล็กๆ ทีละก้าวนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นการเข้าอีเวนต์นะครับการครับก็จะเป็นเรื่องก็จะเป็นการส่งอีเมลนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยเป็นช่วงนี้ที่โควิดเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้มี coffee meet up ได้มีอะไรที่เคยที่สามารถทำได้เมื่อก่อนโควิดนะครับ เราก็สามารถกลับ ทำได้อีกรอบ ก็จะเป็นการใช้ก้าวเล็กๆเหล่านั้น เช่นการแนะนำตัวนะครับ หรือว่าการcoffee meet up การอีเมลส่งไปถามการ LinkedIn ไปถามเนี่ยเพื่อเพิ่ม visibility นะครับ แล้วก็ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับเป็น เรียกว่าร่มใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยคือ networking แต่ใน networking เนี่ยมันก็จะมี step มันก็จะมีพวก subset ของมันอีกเรื่อยๆ คือการใช้ก้าวเล็กๆเนี่ยในแต่ละวันที่เราทำเนี่ยเพื่อสร้างเครือข่ายของเราในแวดวงการอนุญาโต พอสมมุติว่าเราทางผมมองในอนาคตว่าสมมติเรา 30 35 แต่เราทำก้าวเล็กๆเนี่ยคือไม่ต้องทำทุกวันก็ได้ แต่ขอให้เราทำนะครับแชร์โพสต์ใน LinkedIn นะครับแชร์คอนเทนต์มีความเห็น ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงเราก็มี visibility ในแวดวงการ arbitration แน่ๆนะครับ แล้วก็ถึงเวลานั้นเนี่ยถึงเวลาเราได้อยู่ในขั้นอาจารย์เหมือนอาจารย์อำนาจ หรือว่าอยู่ในขั้นที่เราเป็นแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์ในระดับหนึ่งเนี่ยมันโอกาสในการได้เป็นอนุญาโตตุลาการ หรือได้เป็น arbitration council เนี่ยมันก็จะมาในตัวของมันเองนะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผม
ครับผม ขอบคุณมากครับปรินก็จริงๆปรินอาจจะพูดในมุมมองของการ เขาเรียกว่าอะไรค่อยๆสร้างอิฐทีละก้อนเนอะค่อยๆแปะลงไปใช่ไหมครับและในอนาคตปรินอาจจะมีคดีเข้ามามากขึ้นในฐานะ counsel ใช่ไหมครับหรือในอนาคตก็อาจจะมีโอกาสไปทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการซึ่งมันก็จะเป็น สิ่งที่ อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตเมื่อเราเริ่มต้นดีนะครับโอเคทีนี้ หัวข้อถัดไปที่อยากพูดคุยกับปรินเนี่ยก็คือปรินทำงานมา 3-4 ปีแล้วอย่างที่ปรินว่าเนี่ยก็แน่นอนมันต้องมีคดีอะไรที่มันน่าสนใจที่แบบปรินรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆน้องๆหรือว่าคนอื่นๆฟังเนี่ยพอมีตัวอย่างมาแชร์นิดนึงไหมครับว่างานอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันท้าทายยังไงทำไมมันสนุกทำไมเราเลือกทำอะไรเงี้ยครับเชิญครับปรินครับ
ได้ครับอาจารย์ยินดี ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับ practitioner รายอื่นด้วยนะครับที่ practice arbitration law ในประเทศไทย เป็นแนวคำพิพากษาที่อยากแชร์วันนี้ได้ทำได้ litigate ได้ argue ในชั้นศาลนะครับ เป็นประเด็น มาตราตามมาตรา 17 ของพรบอนุญาโตตุลาการนะครับ ก็คือมาตราพศ 2540เนี่ยครับ 2002 คือเป็น ประเด็นที่ว่าอนุญาโตตุลาการกฎหมายเนี่ยครับตามพระราชบัญญัติ ตัว อนุญาโตตุลาการเนี่ยได้กำหนดไว้ให้อนุญาโตตุลาการเนี่ยต้องเป็นเลขคี่ นะครับคำถามก็คือแล้วถ้าคู่สัญญากำหนดแตกต่างเป็นอย่างอื่นเนี่ยจะสามารถเป็นเลขคู่ได้หรือเปล่า ประเด็นเนี้ยแล้วก็ไอตัว ในกรณีที่คู่สัญญาเขาสามารถกำหนดได้ก็หมายความว่าตัวมาตราเนี้ยไม่ได้เป็นข้อกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับความสงบนะครับก็คู่สัญญาก็เลยสามารถเห็นต่างได้นะครับซึ่งประเด็นเนี้ยมีการเถียงแล้วมีการโต้แย้งขึ้นไปในศาลแล้วนะครับแต่น่าเสียดายที่ยังเป็นแค่ศาลชั้นต้น แต่ก็เป็นคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นที่อ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญเลยด้วยซ้ำนะครับก็เลยอยากแชร์ว่า เรื่องอนุญาโตตุลาการเลขคู่เลขคี่นะครับศาลชั้นต้นในศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเห็นว่าเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความสงบ นะครับในก็แสดงว่าต้องเป็นเลขคี่นะครับไม่1ไม่3ก็5แสดงว่าไม่สามารถเป็นเลขคู่ได้ อีกนิดนึงที่อยากแชร์นะครับคือข้อสัญญาที่คือมันจะเป็นประเด็นในคดีเดียวกันเหมือนกัน แต่เป็นข้อสัญญาที่กำหนดให้มี umpire เป็นผู้ชี้ขาด และมีอนุญาโตตุลาการอยู่แล้วนะครับ ซึ่งข้อสัญญาที่มี umpire ผมขออนุญาตอธิบายเบื้องต้นนิดนึง คือจะเป็นกรณีที่มีอนุญาโตตุลาการเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่จะ2คนจะ4คนจะ3คนนะครับ และถ้ามีประเด็นไหนเนี่ยที่อนุญาโตตุลาการหรือคณะอนุญาโตตุลาการไม่สามารถชี้ขาดได้ หรือว่าตกลงกันไม่ได้ให้มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ resolve ไม่ได้เนี่ยก็จะไปตั้ง umpire ให้ชี้ขาดเป็นรายประเด็นไปนะครับ อันนี้คือเป็นระบบ umpire ซึ่งได้รับความนิยมในระบบ common law มากๆ และในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีการขโมยไม่ขอโทษครับ มีการหยิบยกมาใช้นะครับในบางสัญญานะครับ โดยเฉพาะ สัญญาที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยหรือการประกันภัยต่อเนี่ยมีการใช้ umpire เยอะนะครับ เพราะว่าพวกสัญญาประกันภัยต่อหรือสัญญาประกันภัยเนี่ยเรามักจะใช้เรามักจะ เอาหรือว่าเรามักจะหยิบยก พวกข้อสัญญาที่อยู่ใน common law มาใช้นะครับ นี้ก็เลยเกิดปัญหา นิดนึงว่าศาลไทยเนี่ยมองระบบมอง umpire เป็นอนุญาโต อีกคนหนึ่งเลยหรือเปล่า ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการพิจารณามาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่เป็น บุคคลหรือเป็นผู้ชี้ขาดเนี่ยที่อนุญาโตตุลาการร่วมกันตั้งขึ้นมาเพื่อหรือใครก็ตามตามที่สัญญาระบุให้มี mechanism ในการตั้งขึ้นมาเพื่อชี้ขาดเป็นรายประเด็นไป นะครับทีนี้ในคดีของผมเนี่ยแชร์เท่าที่เป็นหลักกฎหมายแล้วกันครับก็คือหรือที่เป็นข้อสัญญาที่เป็น standard clause ของสัญญาที่พิพาทกัน ก็คือสัญญาเนี่ยระบุให้คู่สัญญาขอโทษครับให้คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยมีอนุญาโตตุลาการเพียงแค่2คน และถ้าอนุญาโตตุลาการ panel ไม่สามารถตกลงกันได้ในประเด็นใดเนี่ยก็ให้บุคคลที่3มาตั้ง umpire เพื่อชี้ขาดเป็นรายประเด็นไปนะครับศาลไทยมีแนวศาลไทยศาลชั้นต้นนะครับของศาลทางปัญญาเนี่ยมีแนววินิจฉัยเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า umpire เปรียบเสมือนเป็นอนุญาโตตุลาการ คนที่3นะครับเพราะมีอำนาจในการชี้ขาดในแต่ละประเด็นไป ในประเด็นนี้ครับศาล ก็ได้หยิบยกรัฐธรรมนูญมาเพื่อวินิจฉัยชี้ขาดว่า ตัว เมื่อ umpire เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นอนุญาโตตุลาการนะครับปี 40 ซึ่งปี ศาลหยิบยกปี 40 เพราะว่าณเวลานั้นเป็นระยะเวลาที่คู่สัญญาตกลงทำสัญญากันนะครับมันเลย applicable อยู่ รัฐธรรมนูญปี 40 มาตรา 236 เนี่ยบอกว่า ตุลาการ หรือว่าศาลเนี่ยครับหรือว่าผู้พิพากษาเนี่ยไม่สามารถชี้ขาดคดีในประเด็นไหนได้ถ้าไม่ได้นั่งร่วมกระบวนพิจารณามาตั้งแต่ต้น นะครับศาลหยิบยก by analogy เนี่ยเอาประเด็นนี้ครับมาเพื่อวินิจฉัยว่า umpire ที่เปรียบเสมือนเป็นอนุญาโตตุลาการคนที่3ในคดีเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเข้าร่วมกระบวนอนุญาโตตุลาการได้ เลยนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้นั่งพิจารณามาตั้งแต่ต้นศาลจึงมองว่าข้อสัญญาที่กำหนดให้มีคณะอนุญาโตตุลาการ2คนโดยมี umpire mechanism ตั้งเพื่อชี้ขาดเป็นรายประเด็นเนี่ยเป็นโมฆะ ถึงขั้นนั้นเลยนะครับซึ่งส่วนตัวนะครับตอนนี้ผมเห็นด้วยกับข้อสัญญากับคำวินิจฉัยของศาลนี้นะครับเนื่องจากว่าอนุญาโตตุลาการเลขคี่เนี่ยยังไงก็ควรที่จะเป็นเลขคี่เพราะว่าเวลามีประเด็นไหนที่ชี้ขาดไม่ได้นะครับมันจะได้มีเลขคี่เพื่อกำหนดวินิจฉัยประเด็นไปนะครับประกอบกับเป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายและก็รัฐธรรมนูญ ในส่วนของเรื่อง umpire นะครับ ทีนี้เนี่ยเกี่ยวกับคำวินิจฉัยเนี่ยผมส่วนตัวแล้วยังไม่ชัดว่าคือศาลมองว่าทั้งข้อเนี่ยเป็นโมฆะในส่วนที่เป็น umpire กับทั้งเลขคู่นะครับแต่อาจจะต้องไปวินิจฉัยต่อไปว่าสุดท้ายเนี่ยอะไรเป็นเลขคู่เอ้ยขอโทษครับอะไรเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสงบกันแน่เรื่องเลขคู่หรือเรื่อง umpire ส่วนตัวมันเป็นทั้งสองเรื่องนะครับก็คือควรที่จะ นี้ในแนวทางการดำเนินการต่อไปในแวดวงการอนุญาโตตุลาการนะครับอาจจะต้องให้มั่นใจว่าอนุญาโตตุลาการเนี่ยต้องเป็นเลขคี่ นะครับประกอบกับถ้ามีระบบ umpire เนี่ยอยู่ในข้อสัญญาเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง นะครับหรือถ้ามันมีอยู่แล้วในสัญญาพิพาทเนี่ยก็ควรจะตกลงเป็นอย่างอื่นเพื่อที่จะไม่ต้องไปตกลงกันใหม่หรือไม่ต้องไปให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยชี้ขาดกันต่อไปหรือว่าเป็นประเด็นที่ผมมองว่าถ้าไม่ตกลงกันตั้งแต่ต้นใหม่ โดยเอาระบบ umpire หรือเอาเลขคู่ออกนะครับอาจจะกระทบถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคำชี้ขาดที่ออกมาโดยอนุญาโตตุลาการเลยด้วยซ้ำทำให้อาจจะไม่สามารถบังคับได้เลยด้วยซ้ำนะครับเลยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็อยากแชร์ให้ผู้ที่เข้าร่วมวันนี้ครับทราบเป็นแนวทางนิดนึงว่ามีในประเด็นนี้มีศาลไทยได้วินิจฉัยไว้แล้วครับอาจารย์ประมาณนี้ครับเบื้องต้น
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย ผมก็เอาไปสอนในห้องเรียนนะ เพราะว่ามาตรานี้มาตรา 17 เนี่ยที่ปรินพูดถึงเนี่ยจริงๆก็จริงๆเอามาจาก UNCITRAL Model Law ถูกไหมครับ เพียงแต่ว่า
อืม
ในส่วนเลขคี่เนี่ย UNCITRAL Model Law ไม่ได้พูดไว้แล้วก็มาปรับนิดนึงให้เข้ากับบริบทประเทศไทย มันก็มีความไม่ชัดเจนว่าอย่างที่ปรินบอกอ่ะมันเป็นกฎหมาย mandatory law หรือเปล่า ตกลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
วันนี้อย่างน้อยๆ เราก็ได้รู้แล้วว่าเฮ้ยมีศาลชั้นต้นอยู่ศาลหนึ่งเนี่ยตัดสินไว้ว่าเฮ้ยเป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับความสงบ เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตก็ต้องระวังและในเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการพิพากษากลับอะไรอันนี้เราไปว่ากันอีกทีนึงนะผมไม่แน่ใจว่าทีนี้ขึ้นศาลฎีกาหรือเปล่าอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่อง
ครับ
umpire ด้วยก็เป็นข้อสัญญานี้ที่ผมก็เคยเจอนะตอนนั้นเป็นอนุญาโตตุลาการแต่ว่าเขาก็ทำไปเหมือนเป็น3คนก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ทีนี้ ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับปรินก็ได้ประเด็นที่น่าสนใจ มากๆเลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลาเราพูดถึงกฎหมายอนุญาโตตุลาการจากคดีที่ปรินยกมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูแค่ตัวพรบอนุญาโตตุลาการอย่างเดียวเนาะมันมีกฎหมายอื่นเข้ามามากมายเกี่ยวข้องมากมายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับอย่างที่ปรินว่าเนี่ยอย่างคดีปรินเนี่ยก็มีเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งที่คนทั่วไปอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับตอนดูคดีแต่แรกอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นมันทำให้มันเป็นศาสตร์ที่มันน่าสนใจมันมีความท้าทายอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับปรินอาจจะ ขอให้ปรินฝากอะไรไว้กับนักกฎหมายรุ่นใหม่ๆที่อาจจะอยากเข้ามาทำงานในวงการอนุญาโตตุลาการว่ามีข้อแนะนำอะไรจากเรียกว่าคนที่เคยมีโอกาสทำงานตรงนี้มาก่อนจะแนะนำให้คนอื่นที่อาจจะเข้ามาตามเข้ามาในภายหลังไหมครับ
อยากฝากไว้ก็คือนอกจากเป็น legal practitioner รุ่นใหม่นะครับยังขอฝากไว้กับนักศึกษากฎหมายเหมือนกันนะครับว่า ไม่ว่าจะสนใจอนุญาโตตุลาการหรือไม่ก็ตามนะครับ networking เป็นอะไรที่สำคัญนะครับเพราะว่า connection รวมถึงเครือข่ายที่เราจะสร้างไว้ตั้งแต่ช่วงที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยสำคัญมากและนี้ผมก็เห็นตัว network ที่ผมสร้างไว้อะมัน appreciate ในตัวมันเองนะครับแล้วมันก็เติบโต มันจะเติบโตไปกับเราพร้อมกันนะครับ network ที่เราสร้างใครๆเพื่อนๆไม่ว่าอาจารย์นะครับหรือว่า practitioner ที่เรารู้จักในช่วงนักศึกษาเนี่ยเขาก็เติบโตไปกับเราไปกับ network เรา network เราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับแสดงว่าไม่ว่าจะสนใจอนุญาโตตุลาการหรือไม่ก็ตามเนี่ย networking เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ get yourself out there แล้วก็เอาตัวเองให้เป็นที่รู้จักโดยการแนะนำตัวนะครับเพราะเราไม่มีอะไรพูดง่ายๆเราไม่มีอะไรต้องเสียเรามีแต่อะไรที่ต้องได้จากการที่เรารู้จักบุคคลที่มีประสบการณ์ในแวดวงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นอนุญาโตตุลาการหรือจะเป็นในเรื่องสาขาวิชาชีพอื่นๆก็ตาม นะครับฉะนั้นเนี่ย networking เป็นอะไรที่สำคัญส่วนอนุญาตในส่วนผู้ที่เข้าร่วมสนใจอนุญาโตตุลาการนะครับก็ที่จะเข้าร่วมได้เลย first step โดยการสมัครเข้าเป็น member ของ YTHAC นะครับเพราะว่า YTHAC เนี่ยก็จะมี network ข่าวสารนะครับเช่น Talk Series หรือว่าเช่นก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นนะครับฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนผู้เข้าร่วมเนี่ย stay tuned เกี่ยวกับ YTHAC นะครับโดยการสามารถที่จะง่ายๆเลยโดยการสมัครเข้าเป็น member ของ YTHAC ครับอาจารย์เบื้องต้นขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับ
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณปรินมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็แนะนำทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของ networking เนาะแต่ก็ฝากผู้เข้าฟังว่านอกจากเรื่อง networking เนี่ยเรื่อง merit ก็สำคัญนะครับอย่าลืมพัฒนาตัวเองไปควบคู่กันไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้เกิด
ครับอาจารย์
ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็กิจกรรมวันนี้นะครับก็หวังว่าผู้เข้ารับฟังจะได้ประโยชน์ก็เป็น session ที่เราตั้งใจจะมาคุยกันสบายๆนะครับให้คนที่สนใจทำงานด้านอนุญาโตตุลาการเห็นภาพมากขึ้นว่าเราทำงานอะไรกันบ้างนะครับก็วันนี้ขอบคุณปรินอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ แปรินมีอะไรพูดเข้ากับผู้รับฟังสุดท้ายที่สุดไหมครับเชิญนะครับ
ครับก็ตามเท่าที่อาจารย์อำนาจได้เกริ่นไว้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ผู้ที่สนใจอนุญาโตตุลาการนะครับได้เข้าร่วมแล้วก็ได้ทำอนุญาโตตุลาการจริงๆนะครับฝากอนุญาตฝากไว้เท่านั้นครับอาจารย์
ขอบคุณครับแล้วก็เรียนเชิญทุกคนสมัครมาเป็นสมาชิก YTHAC เยอะๆนะครับก็จะมีข่าวสารที่น่าสนใจอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณปินด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ